เรามาทวนกันนิดหนึ่งนะจ๊ะหลังจากนั้นพระมหากัสปะเถระ<ม>ก็ได้นั่งสมาธิกชาสมาบัติหลังจากที่ท่านแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้ายให้กับญาติโยมที่ติดตามมานะจ๊ะแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานว่าหากเราสิ้นอายุสังขารเข้านิพพานเมื่อใดขอให้ภูเขาทั้งสามลูกนี้ จงมารวมกันเป็นภูเขาลูกเดียวเพื่อบรรจุร่างของเราเอาไว้อยู่ภายในและเพื่อรอวันเวลาที่พระสีอริยะเมตรัยสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จเดินทางมาสลายร่างเราบนฝ่าพระหัตถ์เบื้องขวาของพระองค์มาถึงจุดนี้นี่โอ้พวกเราบางคนจนถึงหลายคน แอบสงสัยว่าทําไมพระมหากัสปเทระถึงได้ตั้งกิตติฐานลงไปเช่นนั้นทั้งๆที่ท่านสามารถปรินิพพานด้วยอาการปรกติอย่างที่พระอัสสีติมหาสาวกโรคอื่นๆก็ทํากันแต่ท่านกลับไม่ทําและเลือกที่จะให้พระเสียริยะเมตรัยสมมาสุขเจ้าจะเดินทางมาสลายร่างให้กับตัวท่านโดยฝ่าพระหัตถ์ของพระองค์นี่ทวนนะจ๊ะ ถ้าเรามองให้ลึกลงไปกว่าน,นั้นอีกเราก็จะพบว่าจริงๆแล้วนะพระมหากัสปะเถระถ้าไม่ได้มีความคิดที่จะไปรบกวนหรืออาจเอื้อมให้พระเสียอริยะเมตไตรซึ่งไปถึงพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์สุดท้ายของพัทระกับนี้สเสด็จมาสลายร่างท่านแต่อย่างใดไม่อาจเอื้อมขนาดนั้น ที่ท่านตอน้องอธิษฐานจิตลงไปเช่นนั้นก็เป็นเพราะท่านได้เห็นถึงบุพกรรมในอดีตที่ตัวท่านและพระสีอริยะเมตไตรได้เคยกระทําร่วมกันมาคือในสมัยที่ตัวท่านเกิดเป็นช้างมงคลพระทินังส่วนพระสีอริยะเมตไตรทรงเกิดเป็นนายหัตถาจารย์แต่ใน,นเมื่อ,อเรื่องราวทั้งหมดของทุกชีวิตในโลก สัพพสารสับสิงห์ทั้งหลายยังตกอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมหรือดูรอ,อบกรรมมาจึงไม่มีผู้ใดที่จะสามารถพ้นวิบากกรรมตรงนี้ไปได้แม้แต่ผู้ที่เป็นพระสัมมาสมัมพุทธเจ้าอย่างพระสัมมาโคโดมสัมมาสมัมพุทธเจ้าของเราพระองค์นี้ก็ยังเจอวิบากกรรมใน,นะจหรือพระสเสด็ริยเมตไตรสัมมาสมัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ต้องเจอเช่นเดียวกัน ก็ยังไม่สามารถที่จะพ้นจากวิบากกรรมในอดีตที่แต่และพระองค์ทรงเคยจะกระทำผิดพลาดเอาไว้ได้แต่ว่าทำกิเลสให้หมดสิ้นไปได้เพื่อประการไม่เกิดต่อนี่เมื่อหมดกิเลสก็หมดกรรมหมดกรรมก็หมดวิบากคือผลของกรรมที่จะมีในภพชาติต่อ,ตอไปเราก็ไม่ได้มาเกิดแล้วผังแห่งการเกิดลื้อสะบั้นเกลี้ยงเสี่ยงไปเลยนี่นะจ๊ะ ด้วยเหตุดังกล่าวนี้จึงทำให้พระมหากัสปเถระตั้งจิตอธิษฐานการปรินิพพานลงไปเช่นนั้นคือขอให้ภูขเขาแต่กุตาสัมปัตปะตบัพร,รบพศรวมเข้าด้วยการเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเก็บร่างของท่าน และรอวันเวลาแห่งเวลาให้พระสีอริยะเมตไตรจะเดเดินทางมาสลายอาร่างท่านบนาราบุรัสเบื้องขวาของพระองค์ oh. และในทันทีที่พระมหากัสป,ปะปรินิพพานล,ลงไปแล้วภ oh. ูเขาทั้งสามลูกก็ได้เคลื่อนมารวมกันประดุจมีชีวิต oh. จนกลายเป็นภูเขาลูกเดียวตามคำอธิษฐานจิตของท่าน oh. นี่เนาะตามท่านไม่ oh. เอาอีกไหมและเมื่อใด <c oughs> ที่การเวลาได้ล่วงมาจนถึงยุคข,ของพระศีอริยะเมตไถสมมสุเจ้าก็คืออีกอหนึ่งอสองไสเศษนายเศษะ,ะข้างหน้านี้นะจ๊ะพระองคก็จะทรงสเสด็จมาสลายร่างให้แก่พระมหาคสปเทระซึ่งร่างท่านได้ถูกประจุอยู่ในภูเขา กูฏาสัมปตาบรรพทแห่งนี้คือตัวของพระองค์เองนี่นะจ๊ะตอนนี้ยังอยู่ตรงนั้นนี่สำหรับเรื่องราวของพระศรีอริยะเมตไตรที่ได้กล่าวมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องความอัศจรรย์ของสภาพแวดล้อมดินอากาศฟ้ารวมถึงรูปร่างหน้าตาและความเป็นอยู่ของมนุษย์ยุคนั้นเป็นต้น ที่มันเป็นความอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเราคงจําได้ยังไม่เจ้าแต่จะบังเกิดขึ้นไม่ได้เลยแต่หากพระองค์หมายถึงพระศรียย่ไม่ตรายจ้ะถ้าพระองค์ไม่ได้บําเพ็ญปรมัติรมีและอธิษฐานจิตเพื่อตั้งความปรารถนาในการเป็นประสัมมาสมัมพุทธเจ้าต่อหน้าเบื้องพระพักของระสัมมาสมัมพุทธเจ้ามาหลายพระองค์นีเดียวเราคงจาได้ สองร้านกว่าพระองค์นี่เนาะเรียกว่ากล่าวกล่าวทุกพระองค์เลยหรือยังน้อยก,กับพระองค์ได้พระองค์หนึ่งนี่จ้ะแต่ก่อนที่เราจะได้ฟังเรื่องเราในส่วนนี้เราลองมาศึกษาและทบทวนถึงความยากในการมาเกิดข,ข,ขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากันก,ก่อนดีม่ก<ด>ส่วนว่าจะยากขานาดไหน ก็ต้องเช็คเลตติ้งกันไปก่อน <c oughs> สำหรับการมาเกิดขึ้นของพระสัมมาสุบจ้าแต่ละพระองค์นั้นแต่ละพระองค์จะต้องใช้ระยะเวลาในการสร้างบารมีที่ยาวนานมาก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 ,ก,ก,กเฉย ซึ่งเราสามารถแบ่งประเภทของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าออกตามระยะเวลาในการสร้างบารมีของแต่ละพระองค์เป็นสามประเภทเด็กแก่พระปัญญาติกะพุทธเจ้าจะต้องใช้อระิยะเวลาในการสั่งสมบารมีเนี่ยกว่าใช่ ทำเต็มๆคือยี่สิบประสงค์ไขมหากับกับอีกเศษแสนมหากับแต่เราจะคุ้นกับคขาว่า,ายี่สิบประสงค์ไขแสนมหากับเราจะพูดยอไอ้ตรงยอดเนี่ยมักจะเข้าใจยากแต่ถ้ายี่สิบประสงค์ไขมหากับกับเศษอีกแสนมหากับเราจะได้มาขยายความว่าอาสงไขคืออะไรมหากับคืออะไร,รดีไหมดี หรือเราจะให้มันมึนงงงง,มง,มงไม่ยอมกงกงอะไรนะและผ่านการสร้างบารมีกับพระสะมัมมาสัมพุทธเจ้ากว่าห้าแสนหนึ่งมื่นสองพันยี่สิบเจ็ดพระองค์คือห้าแสนเศษโอ้แลว้วก็พระองค์จะบังเกิดเค้นนี้มันสี่อยากมากและคูณได้5ห้าแสนเศษนี่ เราจะได้รู้กว่าจะมาเป็นปรรปรพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้จ้ะประเภทที่สองพระสัทธาธิกะพุทธเจ้าจะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบารมีกว่า40อสงไขยมหากับกับจากกับอีกแสนมหากับและผ่านการสร้างบารมีกับพระสัมมาสุมพุทธเจ้ากว่า1 2 4 5งล้านสองหพลง หรือหนึ่งล้านเศษนี่จ้ะหนึ่งล้านเศษโอ้กว่าจะเป็นพระสัทธที่กับพระพุธเจ้ามันสิยากเห็ไหมจ้ะแต่และาพระองค์ก็ยากอยู่แล้วนะครูในล้านเศษนี่จ้ะนี่พิมพ์ผิดมึงเนี่ย เนี่ยทรงเวริยติกะประเภทที่สามพระวิริยติกะพุทธเจ้าซึ่งพระษาอารยะเมตไตรจัดเป็นพระสัมมาสัจประเภทพระเวริยติกะพุทธเจ้าจะต้องใช้ระยะเวลาในการสั่งสมบรมีกว่าถูกต้องจ้ะ และผ่านการสร้างบระมีกับพระสัมมาสมัมพุทธเจ้ากว่าจากสอง 2, 48, ลง้านกว่ารล่งสองล้านสี่หมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้าโงหรือสองล้านเศร็จนี่แปลว่าการเจอพระเสียรยิายาเมตไตรมยมีบุญมากสิ่งแวดล้อมกันเลิศต้องมีบุญมากนะในตัวมีบุญมากเพราะเราสั่งสมบุญมาก นานๆทีนี่นนมันจะยากมากตั้งสังสงก็ไปทุกวันเลยดวงบุญในตัวจะทำให้โอ้ใจของเราเนี่ยถูกกลั่นให้บริสุทธิ์ใจจะใสใสบริสุทธิ์สวยงามก็จะปรุงให้อา่างกายสวยงามด้วยปรุงวาาจะให้ไพเลาะเสียงเพราะ ลึกกล้องกลางวานหยดย้อยไม่แหบไม่เกลือไม่พลาดนี่นะแล้วก็ปรุงสิ่งแวดแล้อมดินอากาศฟ้าคนสัตว์สิ่งของอะไรต่างๆเหล่านั้นให้สวยสดงองามป่านเมืองสวรรค์ทีเดียวนี่นะบุญนี่ยสำคัญอย่าสำคัญเมือ่อสวรรค์ในเมืองมนุษย์ที่มียังมีกายมนุษย์าอยู่ สำหรับคำว่าอาสงไขยนั้นเราก็าได้ยินมานานเดียว <Yeah. S 1> เรามาศึกษากันสักนิดหนึ่ง mm hmm. ก็คือจำนวนที่กำหนดไว้แทนระยะเวลาอันจะนับจะประมาณไม่ได้ mm hmm. ซึ่งก็ได้มีผู้เปรียบเทียบหน่วยของอสงไขยเอาไว้ว่า mm hmm. เหมือนมีฝนตกหนัก อย่างต่อเนื่อไม่ขาดสายเลยคือฝนตกทั้งวนันทั้งคืนเป็นระยะเวลายาวนานถึงสปีทั้งวนันทั้งคืนทุกวนัทกวนทุกคืนสปีพันกว่าวันจนกระทั่งน้ำฝนท่วมเต็มขอบจักรวาลหรือขอบของภพสาม ำหรับเรื่องราวจักรวาลตามหลักพระพุทธศาสนานั้นเอาไว้ครูไูใหญ่กล่าวรายละเอียดกันในภายหลังเอาว่าให้เราคุ้นกับว่าฝนที่ตกมาทุกวันทุกคืนทั้งวานทั้งคืนสามปีฝนท่วมเต็มขอบจักรวาลเอางี้ไปก่อนนะนี่ยจะ <c oughs> นี่ยังไม่กล่าวตอนนี้จะกล่าวไปหลังเพราะเรื่องราวค่อนข้างจะละเอียด ถึงละเอียดมากอีกทั้งในตอนนี้เรากำลังพูดถึงเรื่องหน่วยของอาสงไายอยู่เยึดเกรงว่าจะสับสนถ้าพูดเรื่องจักรวาลอีกส่วนกระายการกระาวถึงเมื่อไหร่นั้นก็ให้นักเรียนอนุบาลเนี่ยติดตามกันเองกันแล้วนี่นะอาจจะทูบัลโลหรือทูทูทูบโลอะไร จากนั้นให้ลองคำนวณน,นับเม็ดฝนทั้งหมดที่ตกลงมากว่าสาปีที่เต็มจักรวาลน,นั้นว oh. ่ามีจํานวนกี่เม็ด oh. มีจํานวนเท่าใด <Yeah. S 1> ใช่ไหมลูกใช่ครับผมถ้านับได้เท่าไหร่นั่นแหละคือจานวนระยะเวลาในหนึ่งอสงไขย oh. นี่คือเป็นข้ออุปมานะจ๊ะ oh. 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 ตามทันไม้ oh. Oh. เอาอีกไม้ oh. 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 ส่วนคาว่ามาหากับมาหากัมนั้นคือหน่วยนับระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปครบหนึ่งรอบโลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วเสื่อมสลายหนึ่งรอบนี่นะเก่งมาก <c oughs> มันคาฟังในโรงเรียน นี่นะถ้ากลางวันเขาเรียกมาแรงวันแต่มันมากลางคืนมาแรงคืนอืริยเวลาในมหากรับหนึ่งหนึ่งนั้นถือว่ายาวนานมากๆหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพเราคงต้องนึกตามคำอุปมาเปรียบเทียบ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสเอาไว้ส่วนพระองค์จะอุปมาเปรียบเทียบระยะเวลาหนึ่งมหากาับไว้อย่างไรมีอีกไหม,มอีก <c oughs> แล้วก็ต้องสอบถามดูกอด่อนนี่นะจ๊ะมีบัตรจ๊ะอ้าวรู้ได้ไงบวะอ, <c oughs> อ้าอ,อ,อเค เนี่ยครูไม่ใหญ่ยังไม่ขัดใจเลยเอเมนจักเกิดขึ้นตั้งอยู่แลวเสื่อมสลายด้วยความที่ระยะเวลาหนึ่งมหากัปคือช่วงระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่แลวเสื่อมสลายไปจนครบหนึ่งรอบหนึ่งมหากัปเลยจ้ะกินระยะเวลาที่เงา นานมากมากเหน็หน,นะหึต้องอยาวไปเรื่อยๆยาวนานมากๆเลยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงจึงทรงตรัสอุปมาเนี่ยเปรียบเทียบระยะเวลาในหนึ่งมหากับเอาไว้ซึงก็มีประกอบเป็นพุทธวจนะอยู่ในประตายไปดกโดยสามารถสรุปใจความให้เข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ว่า ประมาณดังมีภูเขาหินภ <c oughs> ูเขาหินแท่งทึบลูกใหญ่ที่ไม่มีช่องไม่มีโพรงซึ่งมีขนาดความกว้างความยาวและความสูงด้าดละหนึ่งยอดหรือประมาณ16กิโลเมตรลูกบาทโยอด ในทุกๆร้อยปีไม่ใช่ทำทุกวันนะจ๊ะ,ะไม่ใช่ทำทุกเดือน<ะ>ไม่ได้ทำทุกปี<ะ>แต่ว่าร้อยปีมีอารมณ์ครั้งถา<ะ>มทันไหมจ๊ะ,ะในทุกๆหนึ่งร้อยปีจะมีประดุษนําเอาผ้าเนื้อดีจากแคว้งกาสีมาลูบภูเขาหินแท่งทึบนี้ลูกนี้หนึ่งครั้ง รูปนะรูปเบาๆรูปไปเรื่อยๆร้อยปีครั้งหนึ่ง <c oughs> จะได้รู้ว่ามันนานนยาวนานแค่ไหนทำจะอี้นออย่างนี้มาได้กระตาที่ภูเขาหินแท่งทึบที่มีความกว้างความยาวและความ,วาม,าววามสูงได้ละหนึ่งยอดตรงนี้ ซึกกร่อนจนมีสันฐานที่ราบเรียบเสมอกับพื้นดินเมื่อน,นั้นช่วงระยะเวลาของหนึ่งมหากัรก็ยังไม่ถึงการหมดสิ้นไปแม้เตะแล้วยังไม่หมดนี่ทำให้ครูไม่ใหญ่เนี่ยก็ไม่อยากตั้งประเด็นนะมันจะต้องใช้กี่ลูกกี่ลูกบาทโยอดไม่ไม ไม่มีไม่มีครับมีไหมกมาลไม่มีอ่จะจำไม่ได้หายไม่ได้ย้ายแต่มันไม่มีไม่ได้นี้ไม่ได้ ไม่มีไม่มีไม่จ่ายก็แค่งเงิน เรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้ปริียนบรรยากาศพระลมมันขึ้นก็แปลว่าหนึ่งลูกบาทโยดกว้างโยดยาวโยดสูงโยดหนึ่งร้อยปีปีหนึ่งร้อยปีต่อครั้งมีปรุษเพศนำผ้าอย่างดีจากแว่นกาสีมาลูบลูบนะจ๊ะทำามอย่างเนี้ย จนกระทั้งสันฐานราบเรียบเสมอกับพื้นดินมาเกลี้ยงเสี่ยงไปแล้วเนี่ยนั่นแหละจ้ะยังไม่ถือว่าการหมดสิน้น<อ> <laughs> แห่งมหาขับ<อ>ถึงถึงตั้งประเด็นว่านลกกี่ลูกเอาว่าไม่ต้องรู้ก็แล้กันเพราะนี่โรงเรียนอดุบาลฝันในฝันใหญ่ไม่ใช่มหาอะไรนี่ก็ไปหาความรู้ระดับมหาอะไรเอาเองแต่นั้นระยะเวลาในหนึ่งมหากับ ก็คือช่วงระยะเวลาที่โลกเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายเป็นครบหนึ่งรอบจึงยาวนานอย่างเนี้ยนานมากๆพอตามทันไหมจ๊ะเราเจนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงตร,รัสอุปมาเปรียบเทียบระยะเวลาในหนึ่งมหากับเอาไว้อีกอุปมาหนึ่งเราต้องจำนะจ๊ะเดี๋ยวคราวหน้าครูไม่ใหญ่มาเนี่ยทางทูมโลเนี่ยจ,จะถามนะ นักเรียนนั่งตอบไม่ได้นะเขาตอบไม่ได้นี่นะเขาต้องตอบให้ได้ไดเออ <laughs> นี่นะอีกอุปมาหนึ่งโดยสามารถสรุปใจความให้เข้าใจง่ายๆได้ดังนี้ว่าดังมีนครที่กำแพงเมืองทำด้วยเหล็กขนาดใหญ่ จะมีความยาวขนาดหนึ่งยศริอประมาณ16กิโลเมตรกว้างหนึ่งยศสูงขนาดหนึ่งยศก็เหมือนลูกบาทยศแต่กลวงเมื่อกี้ตันตามทันไหมจ๊ะนี่เนาะถ้าเราจะคำนวณปริมาตรที่อยู่ภายในเขตกำแพงของนครแห่งนี้ทั้งหมดก็ประมาณเอานะจ๊ะว่าสี่พบลูกบาทกกิโลเมตร หรือประมาณ4ี่ล้าน9 6้า0ลูกบาทเมตรไม่ทราบถูกแล้หรอนะอาจารเนี่ยก็เขียนมางี้เนี่ยไปช่วยกันคำนวณเราหน่อยเนาะภายในนครแห่งนั้นจะถูกอัดนั่นไปด้วยเมล็ดพันธุ์ประกาศเคยเห็นบ้างเมล็ดพันธุ์ประกาศกับเมล็ดพริกไทยไหนเล็กกว่ากันจ๊ะเล็กกว่าเยอะไหมจ๊ะเยอะแค่ไหนอ่ะ เ<า>ม็ดงาได้ไหมจ๊ะขนาดเมล็ดงาเนะเล็กกว่าเมล็ดงาอีกโอ,อ้เล็กกว่าเมล็ดงานะนึกไม่ออกอเคยแต่ฉันไอ้ต <c oughs> ามันเป็นใบแล้วเนะไอ้ต <c oughs> าเป็นเม็ดไม่เคยเห็น <c oughs> ภายในนครนั้นจะถูกอัดแน่นไปด้วยมเมล็ดพันธุ์ประกาศ <c oughs> จนเต็มพื้นที่ไปหมด และในทุกๆหนึ่งร้อยปีจะมีบุรุษอีกแล้วไม่มีสตรีไปนั่นจะเสียใจนะยิบ <g iggle> เอาเมล็ดพันประกาศออกจากนครหนึ oh, wow, ่งเมล็ดโอ้ว้าวแล้วอมลรแจะหมดทักทีแลวจะเนี้ยโอ้โอ้โหไม่หมดทุกทีนี่ร้อยปีหนึ่งเมล็ดเมล็ดประกาศยิบเอาเมล็ดหนึ่ง เอามือกอบแล้วก็หมดเรื่องแม่นั่นคือเข้าอ,ปอุปมานี่แหละจ้ะ